สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกคนกลับมา พบกันอีกแล้วนะคะกับ Talk with Gluay อ่ะคราวนี้เราได้ชื่อช่องแล้วนะคะ ช่อง Talk with Gluay เราจะมาต่อกันจากเมื่อวาน EP ที่ 2 ซึ่ง EP แรกเราเริ่มเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกสมองให้ไม่แก่ นะ เมื่อวานเราก็คุยกันไปแล้วเนาะใน EP แรกว่า สมองเป็นยังไง แล้ว EP 1เนี่ยเมื่อวานนี้เราก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยการทำความเข้าใจสมอง ให้เรานึกภาพว่าสมองของเราอ่ะเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่ง ที่จะมีทั้งหมด 8 แผนกโดยมี Director หรือ CEO เนี่ย เป็นความคิด เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันต่อใน EP ที่ 2 ซึ่งน่าจะเป็น EP สุดท้ายของการพูดถึงเรื่องการฝึกสมองไม่ให้แก่และอ่ะมาค่ะ กับผู้เชี่ยวชาญของเรา <laughs> ที่คุยกันไว้เมื่อวานนี้ยังไงคะพอมันเป็นเรื่องของสมอง
ใช่ค่ะค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะ
ก็เราค้างไว้ว่าสมองมี8ส่วนใช่ไหมคะ ตอนแรกเราบอกไว้ว่าสมองอ่ะ จะขี้เบื่อใช่ไหมจอมขี้เกียจมักจะอู้งาน
นั่นก็คือบุคลิกของสมองโด่ยธรรมชาติ
ใช ใช่สมองก็เปรียบเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งก็คือว่ามีประธานเป็นความคิด แล้วเขามีผู้ช่วยเลขาคือส่วนความจำแล้วก็ส่วนความเข้าใจ
อ๋อเขาก็ต้องมีผู้ช่วยมีเลขาเนาะ
ใช
ซึ่ง่ ก็คือมีสองส่วนใช่ไหมเป็นผู้ช่วยกับเลขาคือความจำ กับความเข้าใจ
ความจำกับความเข้าใจก็คือ สถานะเท่ากันเป็นผู้ช่วยทั้งคู่
อ่า อ่าโอเค
ส่วนต่างๆอีก5ส่วนก็คือเป็นระดับแผนกแหละ
อ๋อเป็นพนักงานว่างั้น
ใช่อย่างสื่อสารอารมณ์
แผนกสื่อสาร
หาข้อมูล
อารมณ์ข้อมูล
ใช่เคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหว
อือหือ
โอเค
ประธานบริษัทเนี่ยเขาจะเป็นผู้สั่งการให้สมองส่วนอื่นๆเนี่ยทำงาน
อ่า
อย่างเช่น สั่งให้เคลื่อนไหวความคิดประธานความคิดเนี่ยเขาก็จะบอกแล้วว่า เฮ้ยเดินไปตรงนี้หน่อยสิ
เธอต้องยกมือซ้ายนะ
ใช่ ใช
นี้
่
เธอไปหยิบของนะ
ใช่สมองเป็นคนสั่งการ
โอเคเจ้า CEO สั่งการ
ใช่ค่ะ คุณหมอหรือนายแพทย์คาโตเนี่ยเขาบอกว่าเขาเก็บข้อมูลคนไข้อ่ะ ก็คือการถ่ายภาพสมองโดยการทำ MRI
MRI
ประมาณคนไข้เขามีประมาณแบบมากกว่าหมื่นคนน่ะ
โอเค
เขาถ่ายภาพสมองนี้ไว้อ่ะเขาบอกว่าเขาเห็นได้ชัดเจนเลยคนไข้ของเขาเนี่ยในระดับผู้บริหาร หรือพวกนักธุรกิจเนี่ย ภาพสมองอ่ะ คิดดูว่ามันจะเป็นเหมือนกิ่งก้าน
โอเค
นึกถึงมีรอยก้านของต้นไม้เนี่ยเยอะมากสีดำอ่ะ
อ่าฮะ โอเค
เพราะว่าเขาเป็นผู้บริหารพวกนี้จะแบบคิดวิเคราะห์ ทำทุกอย่างในสมองอ่ะเยอะมากๆก็คือใช้ครบอะ8ส่วนเนี่ย
อ่าฮะ
เหมือนกับว่า เวลาเขาถามหรืออะไรคนไข้ที่เป็นผู้บริหารเนี่ย เขาไม่ลังเลในการที่จะตอบเลยนะ เขาสามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็ตอบออกมาได้เลย
อือหือ
เปรียบกับคนไข้ ที่ นิสัยผัดวันประกันพรุ่ง
อ่ะถ้าคนไข้กลุ่มคนไข้ขี้เกียจว่างั้น
อ่ากลุ่มคนไข้ขี้เกียจเนี่ย
เป็นไง มันจะเห็นเป็นยังไง
รอยหยักเขาสีดำรอยเงาต้นไม้สีดำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยจะน้อยกว่าแล้วก็จะเลี่ยงในการตอบคำถาม
จะน้อยกว่าใช่ไหมอ่า อ่า
หรือทวนคำถามแต่ว่า
ก็คือไม่ได้ให้คำตอบ
มี ใช่พวกเนี้ยก็คือส่วนความคิดหรือท่านประธานบริษัทกลุ่มเนี่ย
ขี้เกียจ
ทำงานไม่ค่อยดี
อ่ะ
วิธีที่เราอ่ะจะทำให้สมองเราอ่ะมีพัฒนาการขึ้น ทำอย่างไรบ้างวิธีที่หนึ่งอ่ะต้องใช้สมอง ผู้ช่วยสองส่วนนั้นส่วนที่อยู่ในบริษัทอ่ะ คือประธานความคิด ความจำ และความเข้าใจ
อ่ะโอเค
เนี่ยอายุ30เนี่ยเราต้องใช้ทั้งสามส่วน
วิธีที่หนึ่งต้องทำยังไงนะ
วิธีที่หนึ่งก็คือให้สมองสามส่วนอะ
ทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกันอย่างเช่น
อ่ะโอเค
คิดเข้าใจและจำ
อ่า อ่าโอเค
เขาบอกว่าการเขียนโพสต์อิทอะ แล้วก็ขีดเส้นเวลาเราอ่านหนังสืออะ
ที่เราต้องขีดย้ำๆน่ะเหรอ
ใช่แล้วก็โพสต์อิทอะ
ก็คือให้สมองส่วนที่ทำความเข้าใจได้ทำงานใช่ไหม
ไม่อันเนี้ยหมายความว่ามันไม่ได้ช่วยให้เราจำได้นะเพราะเราไม่มีความเข้าใจกับมัน
เอาเหรอ อ๋อหมายความว่าการเน้นสมมุติเราอ่านหนังสือแล้วเราขีดเส้นไฮไลท์อย่างเงี้ย
ใช
คือมันไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรหรอ
่ ใช่ถ้าเราเขียนอย่างเดียวนะเราไม่คิดหรือเราไม่คิดวิเคราะห์แต่ถ้าเราทำความเข้าใจแล้วอะเราก็สามารถเขียนไปได้แต่ถ้าคุณอ่านแล้วขีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อโดยที่เราไม่ได้คิดตามก็ขีดไปอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
โอเค วิธีที่สอง
อืม
เขาบอกว่าหลอกสมองให้จดจำให้จำข้อมูลในระยะยาวเหมือนกับเราไม่ชอบเรียนรู้อะไรสักอย่างอย่างเช่นคณิตอย่างเงี้ยเราไม่ชอบคำนวณใช่ปะ
อ่ะหลอกให้จำ อืม อ่า
เราก็ต้องหาวิธีที่ ทำยังไงเนาะ เราถึงจะแบบมองคณิตให้มันเป็นบวก
อ่ะ
เราอาจจะไม่ชอบคำนวณใช่ปะแต่อาจารย์หล่อเว้ย
อ่า อ๋อ
อาจารย์หล่อเราก็อยากจะไปเรียนทุกวันอย่างงี้ใช่ปะ
อ่า อ่า ก็คือวิธีการหลอกสมอง
ประมาณนี้ ใช่หลอกให้เป็นแง่บวกคิดหรือ
อ่า
เราไปทำงานวิที่ทำงานมันสิ่งแวดล้อมมันดีมากเลย มีแอร์เย็นๆ
อ่า อ๋อมีตลาดให้ช้อปปิ้งตอนเที่ยงโอเค่
ประมาณนั้นใช ใช่ค่ะ
อ่ะ
ก็จะทำให้แบบ
สมองเรากระตือรือร้นมากขึ้นโอเควิธีที่สาม
ใช่ค่ะใช่ วิธีที่สามเขาบอกว่าการที่เราจะอ่านหนังสืออ่ะเราไม่ควรอ่านนาน เขาบอกว่าให้เราอ่ะอ่านแค่วันละ10 นาที
อือหือ
แต่อ่านต่อเนื่องกัน12 วันนะ
ก็คือต้องทำต่อเนื่องในระยะแต่ว่าแบบไม่ใช่ว่า
ในระยะสั้น
ไม่ใช่หักโหมยาวไม่หยุด่แต่ให้พักแล้วก็หยุดแล้วก็ทำแล้วก็หยุดเนี่ยแต่ให้ต่อเนื่อง
ใช ใช่ใช่ ใช่แต่ต้อง 12วัน
สิบสอง12 วัน
ใช่ค่ะมันจะทำให้สมองเราจำได้
อืม
แล้วก็วิธีที่สี่ก็คือกลับมาทบทวนด้วย
ทบทวน
หรือการทำโน้ต short note แบบเป็นข้อสรุปเล็กๆแล้วมาทบทวนเนี่ย เราจะไม่ลืม
เข้าใจแล้วเหมือนเคยเห็นบางทีอะที่เราเห็นในโซเชียลที่พวกนักเรียนหมอหรือว่าพวกอาจารย์หมอที่เขาทำเขาก็จะแบบ เหมือนมาเขียน บุ๊กของตัวเองนะทำตามความเข้าใจของตัวเองด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เขาบอกว่าสมองอ่ะมันจะลืมได้
อืม
ในช่วงเวลา2 สัปดาห์ สมมติเราอ่านวันนี้ไปใช่ไหมเราไปอีกสองถัดไป2 สัปดาห์เนี่ยถ้าเราไม่มากลับมาทบทวนอ่ะสมองจะลืมละ
อ๋อโอเคนี่ก็คือทั้งหมด หรือยัง <laughs> กี่วิธีแล้วคะเนี่ย
ยังค่ะยังค่ะ <laughs> สี่วิธีแล้วค่ะ
สี่แล้วมีทั้งหมดกี่วิธี
มีทั้งหมด อันนี้คือคร่าวๆเนาะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากค่ะ
อ่ะ อ่ะ
ต้องถ้าสนใจก็เข้าไปอ่านได้เลยเข้าไปอ่านเองได้
<laughs> โอเค ก็คือหนังสือเรื่องสุดยอดวิธีใช้สมองของคนอายุ30ขึ้นไปเนาะ30
ใช
บ่วก
อันนี้เราไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
ของ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่เราอ่านมาจริงๆ
<laughs> เราซื้อมาอ่านเองใช่ค่ะ
ของนายแพทย์
คาโตค่ะ
คาโต
ใช
โอเค่อ่ะต่อไปค่ะวิธีต่อไป
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนมุมมอง
เปลี่ยนมุมมอง
เป็นบวก
โอเค
แล้วก็วิธีที่หกก็คือให้เลียนแบบคนที่เขาเก่งๆอ่ะ
เลียนแบบคนที่เขาเก่งอ่ะ
ใช่ค่ะ ว่าเขาทำยังไงหรือไปศึกษาประวัติว่าเขาเก่งยังไงมันจะช่วยทำให้เราแบบฮึกเหิมขึ้นมา
อ่า
แล้วก็วิธีที่เจ็ด อันนี้ที่เลือกมาก็คือ เหมือนตั้งรางวัลให้กับเป้าหมายที่เราจะทำสำเร็จอะ
ให้ตัวเอง อ่า
สมองมันก็เลยมันจะสั่งเอยมันจะหลั่งสารโคปามีนก็คือสารแห่งความสุขว่าเฮ้ยถ้าฉันทำได้ฉันจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่ง เทคนิคเหล่านี้มันก็จะทำให้สมองของเราอ่ะมันเกิดการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความจดจำก็คือเท่ากับว่าเหมือนสมองมันได้ออกกำลังกายตลอดอ่ะ
ใช่ก็มีแค่นี้ละค่ะ
อันนี้ที่สรุปมาได้นะคะค่ร่าวๆค่ะก็น่าหนังสือเรื่องนี้จริงๆสนุกนะคะแล้วก็มีประโยชน์มากโดยคร่าวๆเนาะ
ใช ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทริคให้
ทริคยังไงคะ
ก็คือว่า คือจริงๆแล้วอะสมองอะ เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราอ่านหนังสือไปแล้วเราจะจำได้ด้วยวิธีไหนใช่ไหม ในนี้เขาก็บอกว่าบางคนก็ถนัดดูหรือบางคนอาจจะถนัดฟัง
อ่า
ใช่ก็ให้สังเกตตัวเองอะค่ะว่า
เราจะถนัดดูหรือถนัดฟัง
ถ้าคนที่ถนัดดูอ่ะจุดเด่นของเขาก็คือเขาอาจจะถนัดเล่นกีฬาหรือเกมมาก่อน
อืม
หรือว่าชอบอยู่ตามธรรมชาติ
อืม
หรือจำตัวอักษรและตัวเลขเป็นภาพได้ต่อไป
อ่ะแล้วถ้าคนถนัดฟัง
คนถนัดฟังก็คือว่า จุดเด่นของเขาก็คือเหมือนเคยเล่นดนตรีมาตอนเด็กๆพวกเนี้ยจะถนัดฟัง
อ่าพวกนี้จะฟังเมโลดี้ได้เก่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มองไม่
ก็เป็นอันว่า EP 2 เราก็ จบเรียบร้อยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ลองดูว่าสมองของเราเนี่ยถนัดแบบไหนแล้วค่ะ ขอบคุณมากสำหรับติดตามเรามาใน EP 2 นี้นะคะ ก็เราเพิ่งทำเนาะอาจจะมีติดๆขัดๆกันบ้าง แต่เราจะขยันทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ Talk with Gluay
ใช่ค่ะ
แล้วมาติดตาม EP หน้าค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ